หัว ตะกี้
สวัสดีครับผม
โทรศัพท์ข่อยยังใหม่อยู่
วันนี้บรรยากาศดีๆครับนั่งเมืองสร้างเรียบเก็บงาน
คือถ่ายทางนอก
เอาก็ถ่ายลง YouTube เนาะบ่ได้ถ่ายลงเพจ บ่ได้ถ่ายคลิปเดียวได้ถ่ายคลิปยาวเลยนี่ สิมาบอกเรื่องความเป็นไปเป็นมาของแต่ละช่องนะครับ ว่าเป็นมากันจังไดครับมันเทื่อพี่น้องใหม่ๆเขามาเมืองว่าเป็นหยังคือ รถสองคันสามคันสี่ห้าคันนี่คืออยู่น้ำสู่ช่องจังซี่นะครับ ประมาณนี้ กะลักๆกะเขียวม่วงแดงนะครับดำดำนี่ไม่ใช่ได้ก็ดำ ดำเตะเขาป่าว่าซั่นตะกี้ก็มีดำนำว่าซั่นติ <laughs> จอต่อมอาจารย์ต่อมดำ <laughs> เออดำก็มีแน่อยู่หั่นนะครับ พี่น้อง บ่หอดนะครับ เอาเขียว ม่วงแดง แล้วก็ย่างขาวบ่
ขาวขาวขาวมันมีทั่วไปที่
อ๋อขาวมีทั่วไป เอาแรกๆกะ ผมกับเสี่ยเบียร์นะครับเฮ็ดกันมาตั้งแต่เข้าแต่เดิมนะครับ ผมบ่มีผู้ใดมาดันมาผลักให้เลยนะครับ เริ่มจากศูนย์นับหนึ่งครับพี่น้อง บ่ว่าแต่ช่องนะครับฮอดรถไถครับ เริ่มจากศูนย์นับหนึ่งคือกันครับแต่ก่อนเล่นรถน้อยครับ36 40เห็นงานเบิกหน้ามันหลายครับ ก็เลยอยากได้เป็นรถใหญ่ครับนายนา นายนาก็บ่มีดอกพี่น้องนายนาแบบ เป็นหลักเป็นแหล่งแบบหางานเก่งๆแบบคือจังผู้เฒ่าสมัยตะกี้มันบ่มีนะครับ เขาเจ้าหารถเขาเคยหาให้รถไถเขาก็หาให้แต่ผู้เก่าเขานะครับ พวกผมก็มานับหนึ่งใหม่นะครับ ผม คือมีแต่นายนาจำเป็นนะครับ ปากต่อปาก ถ้าเกิดว่าเขาอยากเห็นเสียวเห็นเขามีรถเขาก็ติดต่อไปให้ก็ได้งานสองงานก็มิดจีดีไปเลยนะครับ คือกันกับเป้าบนนี่นะครับเพิ่นหางานให้พี่กายเนี่ยคงไม่เฒ่าเพิ่นได้5,000ก็แต่พุ่นน่ะมิดจ่อยฮอดที่นี่ครับจังว่าได้เห็นหยังอีกอยู่ แต่ว่าเสี่ยเบียร์ก็มีโดนๆมาเทื่ออยู่ครับ นี่ นอนอยู่ปีพี่ โดนๆมีมาเทื่อก็ได้เทื่อละ20,000 30,000เข้าท่าอยู่ดอกครับเข้าท่าว่าเป็นเทื่อ ลมแห้งแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็คือส่งสิตกครับว่าสิพากันไปหมดยิงปลากับอาจารย์ต่อมอยู่มื้ออื่นนี่ เพิ่นว่าสิมากินปลาบ้านผมเนี่ยครับหมดน้ำซิครับ น้ำหวายน้ำบ่แข็ง เสี่ยวเจ้าในห้อง
ที่ไร
จัก
หากินแต่น้ำหินน้ำเหืองหากินน้ำดินน้ำดอน
เออกินน้ำนี้น้ำร้อนนี่แม่นทางเพิ่นนี่ดอกให้กินน้ำหนามในนี่ไปบ่เป็นนั่งอยู่เทิงเรือโตดโปดอยู่พุ่นอยู่ลงแน่ตื่นอยู่ได้พุ่น <laughs> ว่านั่นน่ะเป็นทหารบก
ปีนั้นเพิ่นก็ไปใส่ เหล้าขาวยิงเรือน้ำอยู่เด้บัดนี้
เออเพิ่นก็ไปนำคู่ปีนะเพิ่นติดใจพี่กายพี่ก้อนน่ะสองมาเฮ็ดงานนำกันล่ะ เพิ่นก็เลยอยากมากินอาหารปลานำครับก็ไอ้โตมอน M88 ก็มาเด้ โตมอนก็มาเด้ไอ้โตแห้งมากไอ้โตแห้งมากหากินเพิ่นนี่แห้งมุดน้ำเป็น แม่น
มาหลากสร้างเอี่ยวบ่
มาล่างได้ละ แต่ว่าวิ่งเมื่อแน่นอนละงานนี้ เอาความเป็นไปเป็นมานี่จังไดก็ลูกพี่ขึ้นเลยมาหากัน แต่ก่อนนี่ผมกับเสียเบียร์ทายกันมาที่ปีใดวะมันเป็นแต่เขาเรียนจบเทคนิคผมมาเนาะ
61
โอ้ยคนติดตาม100 200ยอดวิวไม่ได้40 50 ลูกพี่
เออก็เท่านั้นล่ะ
ก็ยังหัวอีดีได้ แต่ว่าก็ลองอยู่ว่าเศร้าเลยแหละก็ลอง40ไปเลยเบียร์ก็ทายรถไถฟอร์ด ลูกพี่เพิ่นนี่ ทาย6,010 6,600 ไม่แล้วยังครับ
เข้าอยู่
แต่ข้าที่ขี่เพิ่นทายยังก็
บานเพิ่นก็มาทาย62คอยบานนี่
มัน
62ใหม่ๆเด้
เริ่มดังบ่
หน้าฝน
หน้าฝนไปหมางปลาเนาะ
ดำบ่มีแลนเนี่ย
เพิ่นทายรถดำที่แอ่งกันเพิ่นทายรถดำมันแม่โค
หาผู้สิเบิ่งมีอยู่สมัยตะกี้
โมมีไหนไม่ได้40 50เลยอยู่เป็นปี2ปีเนาะเบีย
ไม่ธรรมดา
คนติดตามมันบอกขั้นใน700-800โอ้ยบ่อยากร้อยขึ้นพุ่นเดียว
คนติดตาม
กับคลิปไหนคนเมือง1,000อันวาย
ค
ดังเนาะเบีย
นเบิ่งหลัก100 200นี่ก็ดีใจหอมๆสมัยเฮ็ดใหม่ๆ
เบียนกระดุงกูข่อยอยู่ทั่วสองอันเธออัพแบบว่ามันก็เป็นตะเมืองกูกันนะการเว้ากันจาข่อยอาจจะอายกล่องคือกัน บ่กล้าเว้าแต่ข้าวแตะกี้นั่น ก็เลย
เปลี่ยนแนว
มานี่ก็ทายไม่เรื่อยอยู่ดินก็ ขึ้นมาเองเรื่อยๆบานนี้ ก็พอดีกับ อาจารย์ใหญ่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดงานนำแน่เนาะ เอา 62ไปตามป่าน้ำเขา
ไปทายแล้วก่อน ทายแล้วก่อน
ไปทายเพิ่นก่อนเลยหมางโพ่นดังไงเลย บานนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นย่องข่อยเอารถ62ไปขายเอาเสือเอา85 95เพิ่นว่า ก็เลยเป็นบ้าไปนำเขาบาน
เป็นบ้าน้ำเขา
ก็เลยขายรถคัน62บาทนี่ ก็ขายดาวมาดาวเอาคันนี้ครับบานนี่
โอ้ยได้ขั้นใหญ่
คันนี้ก็ได้3-4แหล่งครับแหล่งที่4แหล่งนี่ ก็3 ปี3บ้านนะครับ
ปีกายให้ง่ายก็ไอ้หมูเลย
วันนี้
เอ้ย2 ปี
เอารถคันนี้มา ส่วนงานข่อยก็เบียร์มันได้เงินเลยเนาะ
บัว
เพิ่นก็ว่าบ้านเพิ่นเขาได้เด้อบ่แม่นบ่เพิ่นอยากเฮ็ดนะแม่
เออได้ได้
เริ่มได้เงินเดือนแรก2 เดือนแรกเพิ่นว่าห่วย
ได้กลางฝนตัว
เฮ็ดให้เฮาแน่เฮ็ดให้เฮาแน่เพิ่นว่า
พวกเจ้า ว่าข่อยก็ได้เดือนเดียวเขา
เว้าถึงอาจารย์ตอมเลยพี่น้องเฮ็ดให้เฮาแน่ครับเพิ่นว่า ผมก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นครับ คนติดตามก็บ่ขึ้นจักเทื่อว่าซั่นศูนย์อยู่หั่นนะโอ้ยดันให้แน่ดันให้แน่อยู่
จะมาอยากถ่าย
จนอันดันให้ได้เพิ่นนะพี่น้องคลิปใดก็มีแต่ดันให้เพิ่นครับที่แรกเพิ่นสิตั้งชื่อว่าตอตอมแท็กเตอร์ดอก บ้านที่นี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นตอตอมรถไถครับบ้านนี้ สมัย85เพิ่นพุ่นนะพี่น้องย่างล้างโลนๆดอก น้ำมันนี่บ่ออกที่หูกุญแจครับคันนั้น
ครับ
คัก ของแท้
ว่าดังแต่
ประสบการณ์นี่โศกโซนใบมีดนี่ป้าเดี๋ยวป้าอีกสอดเบิดนี่ครับใบมีดใบดันนี่ ก็เลยดันขึ้นมาให้เพิ่นครับบ้านนี้ก็เสียเบียร์ก็มาเฮ็ดเพจก่อนอีกบ้านนี้ เพจเพิ่นก็ขึ้นดีครับบ้านนี้
ครับ
ผมก็เลยเฮ็ดน้ำบ้านนี้คนเมืองก็บ่มีอีกบ้านนี้รักร้อย
เนาะ
ข่อยก็เฮ็ดไปแต่โดนนั่นเด้ให้หมู่ข่อยสมัครให้อยากเว้นได้เนาะเว้นเฮ็ดให้ สมัครเป็นปอนด์ไทยแฟนเพจก็เลยเศร้าลงไปในสองหนึง บ้านนี้เห็นอาจารย์ต่อมขึ้นมาแห้งหลายก็โอ้คือเขาทางของเขาแถวว่า
เริ่มแล้วเนาะ
ก็เลยเริ่มแล้วเฮ็ดน้ำแล้วครับบ้านนี้ ก็เลยเฮ็ดน้ำบ้าน แต่ว่าไอ้บ้าวอุบลเพิ่นนี้มาหาตั้งแต่สมัยขั้นเก่าอาจารย์ต่อมมาแล้วครับเพิ่นไปเฝ้าอยู่อำเภอเมืองครับตะกี้
เขาอยู่เขาสุก
เฝ้าจนพระศุกร์ได้ดอกมาเอางาน
เงียบยากออกรถ
มา งานเท่าไหร่งาน18,000หรืองาน20,000ฮะ
ขั้นนี้มาวนถึงปีวนบ่
18,000ได้เนาะ ขั้นนี้มาไหมพวกมันได้ใส่ของก็เปลี่ยนท่อไทยที่ตอนจะมาเอาแม่นบ่
ช่วง
ไป
เออ 8 8 8แล้วคันเก่าหาน
มา ปลายฝนโอ้มาต้นฝนแน่นอนขั้น
ส่วงที่บ้านเขา
เริ่มแรง
ใกล้ที่บ้านเขาจะมา
ค่อยก็ไปถ่ายช่วงอันนี้ช่วงฝนแล้วช่วงเขาแล้ว
แต่สีแล้ว2 ปีแน่นอน
แม่น
เกือบ3หรือ2 ปีพอดีนี่เนาะ
แต่เจ้ามามันสีส่วงปีใหม่
ก็ ช่วงปีก่อนปีใหม่
เออ
ตีข้อยก็ถ่ายแต่รถเจ้าของเนาะ
เพื่อนนี่ก็เลียนแบบนี่ครับเลียนแบบกันนี่ละเพื่อนนี่ลงเวียดม่วงเวียดเขียวเวียดแดงเพื่อนนี่ก็เป็นเวียดแหล่บ้านนี่เวียดแหล่มันได้ใส่อีกคุยกันอยู่
เวียดแลเด้ สมัยตะกี้ก็ไปถ่าย
เวียดแหล่ไม่ใช่บ้านนี่คอยไปแห่ของเหงาคอยพ่อเจ้าเย้ยต้องเวียเนาะ
แต่ของเจ้าของเนาะ
เห็นเด้ผ้าเมียยางไผ่ของเขาเนาะอยู่บ้านผู้เฒ่า เออจะเป็นผู้ใดมาบ่มาทักเสือ
เอาเลยเนาะ ห้วย
ทาใหญ่ขนาดนี้
มันดังเด้คนมันดังก่อนไง
ฮะ อุ้ยคนมันดังก่อน
กันตัว
<laughs> นี่คู่มือนะพี่น้องยอมอยู่ครับบ่ทันเขาหรอก ก่อนสิว่าบ่ทันมันก็บ่ค่อย
บ่ค่อยได้ถ่าย
ได้ถ่ายนะครับมันก็
คนขับรถเขาบ่ค่อยได้ถ่ายดอก
เฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานสิมาถ่ายอยู่หั่นคันเกิดเป็นงานชั่วโมงเขาก็ไล่เมื่อคือว่านั่นแหละครับ
เฮ็ดให้หมู่ถ่ายถูกต้องแล้วล่ะ
มันก็เลยกลายเป็นจังซี่แหละครับพี่น้องก็เป็นไปเป็นมา
ข้อยก็จักปีบ่ถ่ายนี่เขา ครบ2 ปีบ่
เจ้าสิปีสาม
ปี3แล้วเด้เนาะนี่เนาะ
โอ้ยของข่อยได้รถท่านไหนมีรถ62ได้ของอีดี2ข่อย
บ่แต่ว่าช่องนั้นข้อยเปิดไว้2022คือ20เนี่ยข้อยเปิดแต่คราวข้อยอยู่ระยอง
คนติดตามของข่อยนะมันสิไปแซ่อยู่บาง800 900นี่ล่ะอุ้ยโดนแห้งเป็นปี2 ปีพุ่นได้ กะผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดใหม่ๆอยู่เนาะ
อย่าฟ้าวท้อไปเรื่อยๆของมัน
แม่นไปเรื่อยๆผมแฮงได้ปีได้เป็นเล็กหน่อยพุ่นนะครับแต่พอนี้มีรถไถใหญ่พุ่นนะครับ
ปีพุ่นแหล้วถ้าแม่นเฮาบ่ตั้งใจเฮาถ่ายเวลาว่างจังถ่ายน่ะก็เป็นปี
แม่น
แต่เริ่มสิผ่านได้บาด
แต่กี้อันขับรถไถหน่อยไปไถหน้าปั้นหน้าน้ำปั้นหน้าหยังผมก็ถ่ายลงไปเรื่อยครับคนเมืองมีแต่100 200 50 40คันคลิปใดมีพันขึ้นมาเนี่ยโอ้ดีใจเลยเงินบ่ได้ดอกแต่ว่าเฮ็ดไปซั่นล่ะเฮ็ดพอได้เห็น
เฮ็ด
เจ้าของในสองทางนี่นะเนาะมันมักกันนะเอาง่ายๆซะลงนั้นลงนี่ไปมันมีชื่อเสียงในจักหน่อยสิก็ดีใจแหละครับ
แต่กี้ข้อยก็ เปลี่ยนผานเปลี่ยนเถินก็ถ่ายเด้แต่กี้
จังได้คู่มือนี่ก็ยังบ่ได้หลายปานใดเด้อเนาะเฮ็ดอยู่จังซี่
บ่
ท่านมาไหนดีผมก็สิเศร้าเฮ็ดรถไถแล้วผมก็สิไปรอคือพวกเพิ่นเดี๋ยวนี้
เฮ้ยได้สมอง
นะ
สิไปสิหมู่ไปไทยสิได้บ่มีรถไถ
<laughs> แม่นตัว
ว่าตัวนี้ มันต้องมีรถ
ก็สิหาทายหมู่ตัวว่านี่เขามาไหนดีปานนั้นเนาะ
มันต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งมันต้องมีรถไถไว้ตัว
เอ อก็จังว่านี่ล่ะพ่อได้เฮ็ดคู่กันไปพ่อได้ค่านุ่มลูกครับพ่อได้ค่าแพมเพิร์ส
ถ้า
ก็ได้อยู่ดอกครับ
บ่มีรถไถมันบ่ได้ไปไทยเด้พวกนี้ก็ได้
แต่ก็ นี่ละ 3-4-5 พันนี่ละพี่น้องยืนพื้นก็บ่อยากเว้าไปหลายครับมันสิผิดกฎเพิ่นเนาะแม่นบ่
แม่นยากก็ คือว่า
แต่ว่าหมาแหน่ก็ได้หลายกว่าหันอยู่ดอก มันก็มีหม่องคนเมืองหลายคนเมืองหน่อยคือกันล่ะครับเว้าไปมันก็ น้ำรถยอดวิวเนาะมันบ่ได้เกี่ยวว่าเฮาสิลงคลิปยาวคลิปสั้นเด้
มันบ่ได้เกี่ยวว่าเฮาเฮ็ดมาจักปี
แม่นแล้วก็บ่ได้เกี่ยวว่าเฮ็ดจักปีคันเฮ็ดถูกป้องก็บ่เห็นบ่คือพญาเสียบกระทะห่างเห็นบ่แล้วได้โอ้สุดยอดเด้ แน่นอนของเพิ่นอยู่
ไว้ เฮ็ดงานบริษัทหาจนว่าก็มันก็บ่ได้ปานนั้นเด้ข่อยก็แต่ข้าวที่ก็ได้ว่า
แม่น นี่นะครับในส่วนในสมาชิกกลุ่มพวกผมก็มีอยู่ซ้ำนี่นะครับ4คนนี่ล่ะ นี่เบ้าบนเสียเบียร์แล้วก็ผมแล้วก็ไอ้ต้อมนี่นะครับ ที่แรกก็เฮ็ดกับเสียเบียร์ครับบ่จักกันดอกตะกี้เรียนเทคนิคนำกันอยู่ ทางบ่ได้คุยกันน่ะนะ แต่ก็ต่างคนต่างเฮ็ดเพิ่นนี่ก็ทายเพิ่นนั้นเพิ่นนั่นก็มาเฮ็ดงานนำเพิ่นนี้บ้านนี้ก็เลยได้มาหากันบ้านนี้ ว่ามันแต่บุญบุกเบิกคนเด้อแดน้ำกลนกันงาน 2,500 ก็ไปเนาะเบียร์เนาะ 1,100 ก็ไปได้
มีงานบ่ว่าติไทเฮา
ว่ามีงานบ่ว่าสันมาแต่เด้อ ตื่นแต่เช้า
แต่ว่าที่ข่อยถ่ายแต่รถเจ้าของแหล้วบ่ได้ไถนาบ่ได้ถ่าย
งานใหญ่ๆ บ่มีแนวนี้เด้ครับพี่น้องตะกี้เฮ็ดใหม่ๆโอ้ยพ่ออยากน้ำตาไหลครับยามแล้งยามเดือนมกราคมกุมภานี่จอด พูนสิมีงานแน่ก็ช่วงเมษาพฤษภาใกล้สิลงหน้าบ้านเขานะครับเขาสิเอื้อนไปปรับหน้าเล็กๆน้อยๆบ้านนี้ แบบว่าเด็กน้อยเนาะครับเขาเจ้าก็ว่ามันเฮ็ดบ่เก่งบ่เป็น เฮ็ดไปจักสิแล้วมือบ่หรือบ่แล้วเขาก็เอื้อนได้เสียนเขาเนาะ
มันเกวิซ่า
บ่อนแก่วีซ่าคู่มือก็บ่อนแก่คือกันน่ะ คู่มือก็ยังเป็นเด็กน้อยคือเก่าอะนะครับ
เออเฮาอาศัยท่อรถเฮาดังดิ
แม่นอาศัยแต่ว่าโบดังแห้งกับท่อรถฟอร์ดข่วงดีเท่านั้นล่ะ
อาศัยว่าเฮาบ่เอาแพงแล้วเนาะเอา
แม่นอาศัยเฮ็ดถือเฮ็ดรูปไปหั่นนะครับพอได้ว่ามีงานเฮ็ดเพิ่นยังว่าอยู่
เออเอา ชื่อเสียงเฮา
<laughs>
ต่อ
ก็ไปเป็นงานเป็นการก็ย้อนอาจารย์ต้อมนะครับนำแน่เพิ่นพาเทคนิคการป่านขั้นหน้าการเก็บงานเพิ่นเฮ็ดจังไดมันแล้วไวนะครับแต่กี้ก็เฮ็ดพอได้อยู่ดอกครับแต่มันหัง บ่แล้วไวนะครับบ่เก่งปานใดนะครับยังบ่มีวิชาปานใดนะครับ หลักๆก็ไถปั่นนี่แหละเนี่ยมันง่ายสุดอะเนาะกับอัดเฟืองนี่แฮงเหยียบแต่คันเร่งบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
แม่ แนว บ่มีเหลี่ยมมีลาย
บ่มีเหลี่ยมมีลายอีหยัง แต่ว่าเบิ่งให้เบิ่งหน้านี่ยอมรับอยู่ครับว่ามันยากอีหลีครับมันต้องฝึกไปเรื่อยเนาะพี่น้อง การสิเมืองว่าหม่องหันต่ำหม่องนี้สูงเฮ็ดจังไดมัน จังสิเข้าตากรรมการนะครับ ก็เมืองศึกษานำอาจารย์เข้าไปนำนะครับพวกเขาเก่ง
เขาเฮ็ดแนวใดมันแล้วไว
พวก รุ่นเก่าๆเพิ่นนะครับเฮ็ดจังไดมันสอเข้าไปครับไปพ้อเขาอยู่ไสก็สออยู่หั่นน่ะทำท่าเป็นคนโง่ไปเลยนะครับ
แต่ว่าอีหลีก็ โง่อยู่
ได้อีก็โง่อยู่แม่นยอมรับอยู่ได้ว่าโง่อยู่เด้
เออ
บ่มีไผบ่ได้ว่าเจ้าของเก่งจักเทื่อเลยในอาชีพนี้ มีแต่เฮ็ดไปเรื่อยๆเขาเจ้าตีหม่องใดก็แก้ให้นะครับน้ำบ่ถึงปีต่อมาก็ไปรูปให้เขาคืน
ก็สิซั่นตัว
แม่นเขาบอกไปอัดคันทงคันแท้ขาดแถมหน้าแถมหลังสิก็แถมไปครับนี่ครับมันจังมีงานต่อๆไปเรื่อยๆมาที่นี่ผู้น้องคนเขาเจ้ามีนายหน้ามีลูกพี่เฒ่าแก่หางานให้เนาะ มันก็ดีได้แนวนั้นมันแบบว่าเขาได้เกิดได้ดังแล้วมันก็บ่อึดงานเฮ็ดคือว่านะครับ คือผมนี่นับหนึ่งใหม่นี่ก็ มีแต่รถแต่ว่าบ่มีงานมีค่าซ้ำเก่านั่นล่ะ แต่ก็มาปีหลังๆนี่นะครับปีไปอยู่กับจานต่อมออกมาจาก อาจารย์ต่อมก็มาซื้อรถไถฟอร์ดอีกคันหนึงนี่ครับบานนี้ก็เริ่มมีงานเขามาแน่คู่ปีนะครับ ยามแล้งก็ได้เฮ็ดอยู่ตลอดก็ไข่อยู่ครับ อย่างน้อยหยุดก็เทื่อละ3มื้อ2มื้อนะครับไปหาซีดเบ็ด แล้วก็กลับมาเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ ตั้งเทื่อว่างแน่ก็ไปหาเลาะทายผู้นั้นผู้นี้คือพวกเพิ่นไปนี่ละ ใครได้พวกเจ้า
บ่ค่อยได้หยุดดอกข้อยขายอย่างเดียว
บ่ค่อยได้หยุดไปอย่างเดียวผมบ่มีงานเขาก็ไปถ่ายทางไหม พอเขามีงานก็แล่นลงมาถ่ายทางพี่บ้านนี่
แล่นลงมามันของตายนะแต่ว่าบ่อยากเว้าสู่เขาฟังย้านเขาเครียด
ฮะ บ่
เออ แต่ว่าจะไปบอกเขาได้หรอว่าของตายว่าซั่น
ของตายเฮ็ดดี นี่ล่ะพี่น้องก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ด
ผู้เฮ็ดใหม่ก็
สองทางใหม่ๆนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจเป็น
เอ้ย
YouTube หรือว่าเป็นหยังก็ตามนะครับที่ อยากดังอยากเกิดนะครับเฮ็ดไปเรื่อยแล้วก็แต่ว่าอย่าสิไปถ่ายปนกันเนาะแม่นบ่
แม่นๆแต่ว่า
คันสิเฮ็ดอาชีพใดคือถ่ายอาชีพเจ้าของที่ถนัดนะครับพอได้แชร์ประสบการณ์นำเนี่ย
แม่น วันว่ามื้อนี้ถ่าย เกี่ยวกับรถไถรถเกี่ยวอีกคราวหนึ่งพู้นไปถ่ายเขาเตะบอล
ไปถ่ายเขาเตะบอลเทิงเติบไปถ่ายซีดเบ็ด
เออ แม่นมัน
จังครับเนี่ยนี่บ่ดังง่ายดอกเนี่ยนี่มันเป็นสองทางของเจ้าของ
แต่ว่าถ้าเฮ็ด
สังเกตบางทีเขาเฮ็ดอาชีพหยังเขาสิถ่ายลงอาชีพมันได้เนาะพวกมุดยิงปลาเขาก็ถ่ายแต่ดำน้ำยิงปลา
แม่น เขา มักแนวใดแบบเฮ็ดแล้วมันบ่ฝืนเจ้าของสมมุติว่าเราเฮ็ดใหม่ๆก็แม่นอยู่เราถ่ายไปสองอย่างสามอย่างบัดวิวตัวใดมันขึ้น
แม่น
เราลองถ่ายตัวนั้นล่ะถ้ามันเฮ็ดแล้วมันขืนเจ้าของก็ ต้องเปลี่ยนใหม่
อีดีนั่นแหละ
ต้องเฮ็ดแนวใดที่เราอยู่นำประจำ
ที่แรกกันข่อยก็ถ่ายรถกระบะกับรถมอไซค์บ้ารถแดดตะกี้นะบ้ามอไซค์แข่งกันเด้
ถ่าย
ถ่ายวิดแอนแอนแอนคนเมืองผู้ดีเลยเป็นพันสองพันเด้ แต่ว่ามันหัง บ่แม่นแนวทางเจ้าของแล้วมันตันเนาะจักสิไปเฮ็ดหยังบาดนี้เจ้าของบัดขับรถไถมา รถไถหน่อยมาแต่ไหนนะครับมาขับมาไถปั่นหน้าแต่เป็นเด็กหน่อยเพราะมันมักแห้งนะมัก มาแต่ไหนก็เลยถ่ายเป็นรถไถปั่นหน้านะครับ พี่น้องบ่นี่ก็ไปเขาไปเมืองกันเลยครับส่องผมนี่ครับบอลรถไถนี่
สมัยเก่าๆ
ไปเลื่อนเมืองสมัยเก่าๆนี่สิเห็นเลยครับรถ40ปั่นหน้ากับรถแดดนะครับรถแดด เฮ็ดมาแล้วก็ไปเล่นบานเล่นแล้วก็ถ่ายบานนี่
เออ
บานนี่ก็ให้เขาด่าบานนี่
แม่นแล้วเขาได้
เมียพ่อก็บ่ได้ยั่งบานนี่
ของข้อย สมัยตะกี้เฮ็ดสวนเศรษฐกิจพอเพียงเด้
โอ้เรียกกันบ่
เปิด แม่น
โอ้ดังบ่
บ่ดัง
<laughs>
บ้านนี้ก็ไปไถนาไปไถนาก็เลยแนะนำพวกผู้เพิ่นออกรถใหม่นะ
เห็นหลายคนอยู่ในเขาเจ้าเริ่มเฮ็ดคลิปกินบ่อย่างนี้เพิ่นอยู่มันไอ้จักอยู่ไอ้โจสันยานเนาะเฮ็ดคลิปกินได้อย่างนี้
ถ้ากินถ้ามีทุนมันก็กิน
แม่นถ้ามีทุนก็ดีอย่างหนึงครับแต่ว่าอยากแนะนำให้เฮ็ดเป็นทางอาชีพเจ้าของดีกว่าเนาะ
แม่น
ตัวใดเจ้าของถนัดเว้าไปจังไดมันคือมันก็เป็นตาฟังจังซี่มันก็เป็นตาทายได้ครับแนวนั้น
บ่ขัดกับชีวิตประจำวันของเจ้าของเลย
แม่นเฮาเฮ็ดอาชีพหยังเฮาก็ถ่ายอาชีพนั้นนะครับ
บ่ว่าขับรถไถอยู่แต่ว่าอยากถ่ายรถดำรถแมคโครเฮาแล้วรถไถถึงขี่รถไปถ่ายก็จะแม่นอยู่ที่ใด
เออ เออแม่นแฮงยาก
มันก็เป็นเรื่องยาก
เป็นหยังจ่องถ่ายรถเจ้าของไปจังซี่ก็ใครอยู่กันแน่นอนแม่นบ่ลางเทื่อคือพวกเพิ่นนี่ก็มีรถแบบนี้มีรถไถหน่อย มีซุคนนะครับเพิ่นก็พากันมักคือกันนั่นนะครับ
หมู่บ่ถ่ายก็ถ่ายของเจ้าของแหล้วบ่ได้
แม่นบ่ไปถ่ายหมู่ก็ถ่ายของเจ้าของการตั้งห้างตั้งพานไว้มันหลายสองทางเนาะในการเฮ็ดค่ลิปแหม
แม น เพราะว่ารถคนก็ออกรถใหม่มาเรื่อยๆเขาก็แสวงหาความรู้ไปเรื่อย
แม่น มันก็ แม่นผู้เมืองผู้แย่งเขาก็อยากฝึกไปนำแน่หวยมาแล้วเว้ย แล้วแล้วเว้ย
แล้วตัวจอดบาดนี้เอาเบียร์มาแก้พ่อใหญ่
โอ้ บ่โฟกัสเลยกล้อง โอ้ย
กล้องจะได้จังแตกพร้อม
มันอันนั้นมันอัน
รุดมือ
ว่านถือขี้หินมาจาก ว่าในสื่อกันสั่นยังบ่มีเงินไหมยืมไม่ที่ผู้ใดเงินได้หลาย
แนวขอบมัน เอาของว่ามันใส่ <laughs> มันบ่เป็นตาใส่
ฮะ
มองว่าบ่เป็นตาถือ
แต่กี้เนี่ยคู่มือมันเล่นสไตล์ซูมมือเขาเด้
โอ้มันต้องใส่อยู่
เออ เห็นเขาซูมก็อยากซูมนำเขาตัว
ก็แต่มันแยกเด้เนาะวืดแล้วเด้บ่มีกันสั่น
เออ เอาไปพอๆอีพี่นะพี่น้องมันหลายนาทีแล้วย่านว่าเว้ารู้
เอาบ่ เออมันปนกัน
แม่น
เอา
เว้ารู้หลายก็ผิดอีกเด้
มันลายขยะ
แม่น